สวัสดีครับทุกท่านครับอยู่กับผม SoMeBalL Channel ครับวันนี้ผมก็จะมา merry christmas กับแฟนของผมครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมาดูว่า merry christmas ของผมจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กับแฟนของผมครับจริงๆนี้นะครับก็นานๆทีก็จะไม่มีโอกาสได้ให้ของขวัญอะไรกับแฟนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการจับรางวัลก็แล้วกันก่อนที่จะปีใหม่นะครับว่าเขาจะได้รางวัลอะไรนะครับผมจะมี choice หนึ่ง สอง สาม สี่ว่าเขาจะจับได้รางวัลอะไรนะครับตามไปดูว่าจะได้อะไรครับตามไปเลยครับ อ่านะครับก็เขียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าน้องจะได้อะไรบ้างนะครับตอนนี้นะครับก็มีนะครับ เติมน้ำมันเต็มถังนะครับไม่ว่าน้องจะเติมอะไรนะครับผมก็จะเติมให้เต็มถังเลยนะครับอ่านะครับ ม้วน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 นะครับดูว่าน้องจะจับได้อะไรนะครับ ต่อไปนะครับล้างรถนะครับเนี่ยนี่นะครับ ล้างรถนะครับน้องก็จะได้ไปล้างรถที่คาแคร์นะครับอืมนะครับสวยๆเลยนะฮะอันนี้ผมทำให้น้องเต็มที่เลยนะผมว่า ก็ นานทีนะครับ ต่อไปซื้อของใน Shopee มูลค่าห้าร้อยบาท นะครับ น้องอยากซื้ออะไรได้เต็มที่นะครับแต่ว่าไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับ ม้วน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 นะครับ ต่อไปฝากตังมูลค่า หนึ่งพัน บาท ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยได้ฝากตังค์นะครับก็จะฝากตังค์นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ไว้ที่กระปุกออมสินด้วยนะครับ <laughs> ต่อไปครับ เลี้ยงชาบูนะครับพร้อมตาช้างและก็เยติ๋มนะครับอ่าจะได้ไปเลี้ยงกินกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้รางวัลนี้หรือเปล่านะครับ <laughs> ต่อไปเลี้ยง เค เอฟ ซี นะครับอ่าสองต่อสองนะตอนนี้ต้องบอกก่อนนะสองต่อสองนะครับไม่รู้ว่าน้องจะจับได้อะไรนะครับอ่านะครับ เค เอฟ ซี ก็อาจจะไม่เยอะหรอกคนเรากินได้ไม่เยอะหรอกครับสองคนนะครับ ทั้งหมดก็ นะครับ จะอยู่ในนี้ครับ ดูว่าน้องจะ จับได้อะไรนะครับ ไปลุ้นกันดูนะครับว่าน้องจะจับได้อะไรครับตามไปเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปเลยนะครับว่าน้องจะจับได้อะไรครับ ไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าครับนะว่าน้องจะจับได้อะไรครับ อ่า เอาละครับเดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับว่า
เล่นอะไร
น้องจะจับได้อะไร
เล่นอะไร นักวิชาการ
อ้าวตอนนี้พี่มี ของขวัญให้น้องเล่นนะครับ Merry Christmas นะครับ
ไม่ได้คริสต์มาส
ก็จะมีเติมน้ำมันเต็มถังเลยนะอ่าเติมน้ำมันเต็มถังน้องอยากได้ ถ้าน้องจับได้นะเติมน้ำมันเต็มถังหนึ่งคือน้ำมันเติมน้ำมันเต็มถัง สองเลี้ยง เค เอฟ ซี นะครับสองต่อสองนะเลี้ยง เค เอฟ ซี สามเลี้ยงชาบูนะครับพร้อมตาช้างและก็ยายติ๋ม อ่าแล้วก็สี่ ฝากตังค์นะครับลงในคลังนั่นแหละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ห้า ห้าอะไรนะ ล้างรถที่ car care นะน้องๆจะได้ล้างรถที่ car care นะครับเนี่ยรางวัลอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า นะครับ แฟนของผมจะจับได้อะไรครับมาพร้อมยังหันหน้ามาตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะ
โอ้ยเธอ
อ่าตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะอ่าเดี๋ยวลองจับดูอยากได้อะไรอ่ะถามก่อนอยากได้อะไร
อืม อะไรก็ได้ที่มีมูลค่ามากที่สุด
เอาหนึ่งพันบาทแต่ต้องว่าฝากไว้ในคลังนะ อ่า
ไม่ ไม่ได้ เพราะว่าพี่ให้ของขวัญ
ก็ไม่
<laughs> ในคลังมัน
ไม่มันก็อยู่ในนี่ไง
ถ้าในคลังมันส่วนตัวพี่ต้องโอนเข้าบัญช
ก็เอามันก็มันก็อยู่ในนี่ไงก็ไม่ไม่มันอยู่ที่เงื่อนไขของของพี่ไงอ่าดูนะว่าน้องจะจับได้อะไร
ี ไม่ได้
อยากได้อะไรเอา ถ้าหนึ่งพันบาทก็ใส่ในคลัง
อยากได้น้ำมันเต็มถัง
อ้าว
<laughs> เพราะว่ามากกว่าหนึ่งพัน
ไม่อั้น โอเคไม่อั้นครับไม่อั้นจริงจริงอ่ะลองดูนะครับอ่ะ อ่ะให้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 สาธุก่อนอ่ะให้ให้สาธุก่อน
ไม่สาธุ
เอาสาธุก่อนเออบนบานบนบาน
ไม่แต้มบุญเรามี
ฮะ
แต้มบุญเรามีอยู่
อาชะ ครั้งเดียวนะเอาไม่ได้โกงด้วยอ่ะ
พี่ เปิดก่อน
เอาเร็วๆเร็วๆอ่ะ
แล้วทำไมไม่บอกว่าเอ้า
อ้าวนะครับ น้องจับได้ตัวนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าได้อะไรตึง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  เติมน้ำมัน
ก็บอกแล้ว
โอ้
แต้มบุญเรามี
เติมน้ำมันเต็มถัง ได้ครับ เมื่อน้องจับได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราไปเติมน้ำมันเต็มถังให้กับน้องนะครับ ตามไปดูเลย โอ้โห
ก็บอกว่าแต้มบุญเรามี
ไหนเลยเรา เดี๋ยวเราจะมาเติมนะครับน้ำมันให้น้องนะครับตามที่สัญญากับวัน Merry Christmas ไว้นะครับ
วัน Merry Christmas
นะครับ
วันคริสต์มาสเลย
อี ยี่สิบเต็มถังครับ เต็มถังนะครับไม่เคยได้เต็มถัง เปิดเปิดฝาถังยัง
ยังค่ะ
เออเดี๋ยวเราเปิดฝาถัง
ตื่นเต้นจนลืมเลยค่ะ
นานๆทีได้เติมเต็มถังครับน้องไม่เคยเคยเติมมานานอย่างเต็มถังหมวย
เมื่อนานมาแล้ว
โอ้จริงๆดูน้ำมันน้องนะไม่ไม่ อือคือแบบกระพริบมากแล้วนะเอาลองดูนะว่าจะได้ เท่าไหร่นะครับ อ่าก็เต็มถังแล้วนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทโอ้โห ถ้ามือสั่นเลย อ่ะเอาไว้ดีกว่า
เงินเดือนทั้งเดือน
พันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
เงินกินทั้งเดือน
ครับ ครับผม เรียบร้อยครับเต็มถังดูดูดู เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีมาก
โชคดีไหม
โชคดี
เคยเติมน้ำมันเต็มถังล่าสุด ที่ไหน
จำไม่ได้เลยค่ะ เพราะไม่เคยเติม
โหนี่ดีใจน้ำตาไหลอู้น้ำตาจะไหลแล้วน้ำตาจะไหล
ซึ้งน้ำตาจะไหล
เดี๋ยวเอาตังค์ทอนกันนะอีกหลาย โอเคครับก็
ได้แล้วก็จะไป
ตามสัญญาครับ อันนี้วันนี้ไม่ใช่ว่าเติมให้แฟนอย่างเดียวนะผมเติมให้แม่ด้วยนะครับเนี่ยเติมแต้มให้แม่ด้วยนะโอเคนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ